ก็ไปถ่ายเรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวันแล้วก็รอยฝันตะวันเดือดก็สนุกมากฮะแต่อากาศนี่หนาวมากๆเลยเพราะว่า เป็นช่วงที่ฝนตกด้วยแล้วมันทำให้อากาศเนี่ยมันหนาวเหน็บเข้ากระดูกเลยอะคือหนาวมากๆแต่ว่า location สวยมากแล้วก็สนุกเรื่องนี้สนุกดีครับสนุกดีเล่นแล้วรู้สึกสนุกดีครับผมไปใช้ชีวิตที่นู่นประมาณสัก4วันได้ฮะ4วันใช่ครับ
เขามีข่าวแซวว่าณเดชน์หนาวมากจนต้องแบบเอ้ยเข้าไปอยู่ในห้องเดียวกันญาญ่า
ไม่ฮะ
มีแบบ
ใครพูดอย่างเงี้ยน่าเกลียดมากเลย <laughs> ไม่มีไม่มีพี่ไม่มีก็ถ้ามีข่าวงี้เหรอก็ผู้หญิงเสียหายอ่ะ
แล้วตอนที่เราไปพักนี่คือห้องแยกกันเลยปะครับหรือว่ายังไง
ห้องแยกดิครับพี่
ไม่ใช่แบบว่า
ไม่ถึง
<laughs> ผมก็นอนกับพี่โออยู่แล้ว
จริงๆแล้วเราเห็นใจน้องเขาไหมคะณเดชน์แบบมีข่าวเสียหายหายโดนแบบพอ
ก็น่าสงสารเหมือนกันครับผมถ้าถึงแม้เป็นคนธรรมดาเองก็น่าสงสารแล้วอันนี้ มีข่าวเงี้ยไปมันก็ไม่ดีหรอกครับผมไม่มีใครเห็นว่าดีหรอกครับผมว่า เราไม่เคยได้ยินข่าวเรื่องนี้เลยฮะ แต่แม่ก็คงไม่ happy หรอกครับถ้าใครไปว่าลูกสาวอย่างนั้นนะ